หลายก็มาฟังธรรมกันอีกตามวาระนะ เราฟังธรรมเช้าเย็นเช้าเย็นนะก็จะทำให้เรารู้จักทุกข์ รู้จัก อย่าได้เกิดทุกข์รู้จักหนทางปฏิบัติได้ให้ถึงความดับทุกข์ แล้วก็รู้จักนิโรธนะคือความดับสิ้นไปแห่งทุกข์นะเกิดมรรคเกิดผลเกิดนิพพานขึ้นมา วันนี้ก็คงจะเป็นพูดเรื่องของความทุกข์กันนะทำยังไงจึงจะทุกข์ อันนี้ ทุกคนคงยิ้ม ยิ้มในใจและยิ้มหน้าบานกันว่าทำอย่างไรคนเราจึงจะทุกข์ บางคนก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยสร้างทุกข์ไม่เคยสร้างปัญหากับใคร แม้กระทั่งตัวเอง นี้พระอาจารย์ก็แนะนำว่าการที่จะทำตัวเองให้มีความทุกข์ก็ไม่ยากอะไรนะแค่อยากได้มากๆนะยินดียินร้ายมากๆเราก็จะเอาอะไรให้มากๆไว้นะ ของมากๆวัตถุมากๆคนมากๆเรื่องดีๆมากๆอะไรที่เราอยากได้มากๆนี่เราก็จะทุกข์นะนิดหน่อยยังไม่ทุกข์เหมือนเกลือเนี่ยนิดหน่อยก็ยังเค็มไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามากเกินจะเค็มปีนะเค็มปึ๊ดอย่างเงี้ยหรือว่า อะไรที่มันมากเกินเนี่ยมันเข้มข้นนะคนเราก็รับสภาพไม่ได้ความทุกข์ก็เหมือนกันเราไปตอกย้ำนะตอกย้ำซ้ำซ้อนซ้ำซาก อย่างถ้าเป็นเรื่องความรักก็บอกว่ารักนะรักนะคิดถึงนะเป็นห่วงนะอย่างเงี้ยซ้ำซากอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รักละเดี๋ยวก็คิดถึงเดี๋ยวก็เป็นห่วงละ แต่ถามว่าผลที่ตามมาคืออะไรถึงจะทำให้เป็นทุกข์นะเรารักใครใครรักเราก็เหมือนกันเราคิดถึงใครใครคิดถึงเรา เราห่วงใครใครห่วงเราก็เหมือนกันแหละแค่พ่อแม่ลูกพี่น้องคนรักเนี่ยทุกข์ได้หมด หรือว่าเงินทองข้าวของนะเราห่วงเราหวง เอาไว้มากใช้ให้มากนะเป็นหนี้ให้มากอย่างเงี้ยก็ทุกข์แล้ว หรือว่าเราเที่ยวมากๆกินมากๆเล่นมากๆนะเพลิดเพลินสนุกสนานประดับตกแต่งให้มากๆนะโก้หรูสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยมากๆนี่ก็จะทุกข์แล้ว คือความทุกข์บางทีแค่เราคิดนี่แหละนะแค่เราคิดก็ทุกข์ละ นะแค่พูดก็ทุกข์ละแค่ทำก็ทุกข์ละยังไม่ได้คิดไม่ได้พูดเลยแค่ทำไปเนี่ยก็ทุกข์แล้ว ความทุกข์นี่เป็นสิ่งที่ ก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากไม่ยึดไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับมันก็ไม่ค่อยทุกข์หรอก ถ้าเราไม่มีหมกมุ่นผูกพันไม่ไปสนใจไม่ไปใส่ใจไม่เอาใจใส่ก็ไม่ทุกข์ แต่อะไรก็ตามถ้าเราดูมากๆฟังมากๆดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสมากๆก็ทุกข์หมดเลยทั้งวัตถุกามกิเลสกามเป็นเนื่องด้วย ไม่ว่าเรื่อง เพศเรื่องวัยเรื่องวรรณะเรื่องความเป็นอยู่เรื่องทุกเรื่องแหละที่เรา เรียกว่าเรื่องโลกธรรมนี่แหละเราอยากได้มากๆอยากได้ลาภมากๆยศมากๆความสุขมากๆสรรเสริญมากๆเนี่ย ได้มากแล้วจะเอาอีกเอาอีกแล้วเอาอีกอย่างเงี้ย ก็นี่ก็จะทุกข์ละนะ วิธีทำให้เกิดความทุกข์นี้ก็ ต้องทำเป็นเหมือนกันนะจึงจะทุกข์ได้ทำไม่เป็นก็ไม่ทุกข์อีกเหมือนกัน ซึ่งทุกวันนี้คนเราสร้างความทุกข์ให้ตัวเองให้คนอื่นกันตลอดเลยนะไม่ว่าผู้ก่อการร้ายไม่ว่า สังคมที่ขาดศีลธรรมหรือว่าคนที่ขาดสมาธิก็สร้างปัญหาให้คนรอบข้างได้หรือว่าคนที่ ขาดปัญญาอย่างเงี้ยก็สร้างปัญหาได้เหมือนกัน นี่บอกว่าอะไรที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะเป็น มิจฉาต่างๆมิจฉาทิฏฐินะ มิจฉาต่างๆนี่แหละมรรคที่เป็นมิจฉาอย่างมิจฉามรรคอย่างเงี้ยก็สร้างปัญหาสร้างทุกข์ได้หมดเลย ท่านจึงบอกว่าความทุกข์เนี่ยตัณหาเยอะก็ทุกข์มาก ถ้าอยากทุกข์มากๆก็มีตัณหาเยอะๆมีอุปทานมากๆมีอวิชชาหลายๆมีทิฏฐิ เยอะๆกับทุกคนอย่างเงี้ยปัญหาทุกข์มากแน่นะทุกทิศทุกที่ทั่วไทยทุกที่ทุกเวลา ความทุกข์นี่ ถ้าเราทุจริตหรือว่าเรานิวรณ์เรามีความเห็นผิดก็ทุกข์ได้แล้ว ดังนั้นถ้าอยากมีความทุกข์มากๆก็พยายาม มีอารมณ์เยอะๆมีความรู้สึกหลากหลายมีความคิดหลากหลายมีความต้องการมากมาย มีอารมณ์ปรุงแต่งเยอะๆก็ทุกข์ละ ใช้อารมณ์ใช้ความเข้าใจผิดมากๆอะไรที่มันมากๆทุกข์ได้หมดเลย เข้าใจผิดมากๆคิดผิดมากๆผิดทำผิด อะไรถ้ามันทุกข์ได้หมดท่านจึงบอกว่าถ้าเรารู้จักความทุกข์แล้วเราเห็นในโลกนี้ทุกคนกำลัง สร้างทุกข์สร้างเหตุให้เกิดทุกข์และกำลังเป็นทุกข์เพราะเหตุนั้น เราจะมองเห็นทุกข์ถ้าเรามองไม่เห็นทุกข์เราก็ จะไม่พยายามที่สลัดหรือว่าดับหรือว่าคลายหรือว่าออกจากความทุกข์ถ้าสรุปก็คือต้องตั้งเอาไว้มากๆต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มากๆหรือไขว้เขวเยอะๆก็ทุกข์แล้วแต่ถ้าเราไม่อยากทุกข์เบื่อแล้วเซ็งแล้วเริ่มละแล้วหมดอารมณ์แล้วก็ไม่ต้องละไม่ตั้งละไม่อยู่ละคลายออกคลายออกไป ก็สลัดให้หลุดนะคลายออกก็ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องน้ำตาไหลไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องวิตกไม่ต้องซ้ำซากไม่ต้องจำเจกับคนคนนั้นสิ่งสิ่งนั้น นะไม่อย่างนั้นแล้วเลือกสรรเลือกหาเลือกเฟ้นนะพอสุดท้ายก็ ไม่ได้อะไรเลือกก็ทุกข์ไปเปล่าๆเนี่ย ก็เรียกว่าเสียเวลาเปล่าเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนั่นแหละถ้าใครอยากทุกข์ก็เหมือนที่บอกกันแหละตอกย้ำซ้ำซากจำเจหมกมุ่นผูกพันยึดติดเข้าไว้ ถ้าเบื่อวันไหนเบื่อแล้วก็บอกพระด้วยพระจะได้ ปรง ได้บังสกุลให้ว่าจะได้สอนธรรมะให้ฟังว่ามันอนิจจังนะมันไม่เที่ยงมันยึดติดไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแล้วแล้วไปนะอย่าไปตอกย้ำอย่าไปอวดดีอวดเก่งอย่าไปอวดหรูอวดหราอวดฟุ่มเฟือย ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์หรอกความตายมาเยือนทุกอย่างก็หมดความหมายนะแต่คนเราอะนึกว่าตัวเองจะอยู่ข้ามวันข้ามคืนเขาเรียกว่าลืมระลึกนึกถึงความตาย ถ้าเราคิดถึงความตายเราจะไม่ประมาทเลยในเรื่องความทุกข์เนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นทุกข์ก็สำรวมระวังลดละเลิกคลายออกไม่ต้อง อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องอย่างโน้นนะไม่ตั้งเอาละลดละเลิกคลายออกไม่ต้องไขว้เขวสับสนฟุ้งซ่านกระสับกระส่ายกับสิ่งต่างๆและกับคนนั้นคนนี้กับวัตถุชิ้นนั้นชิ้นนี้เนี่ย หยุดพอจบเนี่ยเพราะคนที่ไม่ประมาทระลึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจนี่ก็ไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องความทุกข์เนาะไม่ไปฟุ้งซ่านในเรื่องให้เกิดทุกข์มีจะทำอย่างไรที่จะทุกข์ที่มีได้หมดหรือว่าไม่เกิดทุกข์อีกแล้วคนทั่วไปไม่ระลึกถึงความตายคิดว่าตัวเองจะอยู่ข้ามวันข้ามคืนข้ามเดือนข้ามปีอย่างเงี้ย มันก็จะเอาอย่างเดียวตั้งเอาอย่างเดียวจะต้องเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้เอากับคนนั้นคนนี้เอาไปเอามาก็เอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันนั่นแหละ ท่านก็เลยให้เราอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบมีสติอยู่แบบไม่ประมาทอยู่แบบ ที่คลายผ่อนคลายอย่าไปซีเรียสกับชีวิตนะกินก็แค่อิ่มนอนก็แค่หลับนะมีชีวิตอยู่แค่ไปวันๆจะอะไรนักหนาแต่คนเราบางทีมันเพลินนะเพลินในทุกข์ทั้งที่ทุกข์ก็ยังฝืน จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะฝืนนะฝืนมากๆเข้าเดี๋ยวมันก็ตูมสติแตกเสียสมาธิก็บ้าได้ บ้าแล้วมีทุกอย่างไม่มีประโยชน์นะเพราะบ้าใช้อะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะ ก็เลยให้มีสติไม่ประมาทกันทุกๆคนนะเห็นทุกข์รู้จักทุกข์แล้วก็ให้มีสติไม่ประมาทให้สำรวมระวัง อยู่อย่างมีเมตตาอยู่อย่างเสียสละอย่าเอาแก่ได้อย่าเห็นแก่ได้ ให้แบ่งปันให้เสียสละให้คนอื่นเขาบ้าง และจะอยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องทุกข์ร้อนใจจะได้กว้างขวางไม่คับแคบจะได้ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะจะได้มีตัวตนที่ ใสสว่างไม่มืดทึบไปด้วยกิเลสตัณหา มันก็ทุกคนก็ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะมีสติ ในการใช้ชีวิตอย่าหมกมุ่นกับเรื่องกิเลสตัณหาจนเกินไป และที่สำคัญก็คือให้เราทุกคนเนี่ย ระลึกนึกถึงความตายบ้างนะ ทุกลมหายใจเข้าออก นะ อยู่ในความคิดทุกลมหายใจเข้าออก ตายแน่เนาะตายเนาะตายเนาะ ให้เราตายบ้างอย่าแต่เกิดถ้าเกิดอย่างเดียวก็เกิดทุกข์ตลอด นะตายก็จบ ตายเนาะตายเนาะตายเนาะปลงบ้างปล่อยบ้างวางบ้างจะได้ไม่ต้องเครียด นะให้นึกถึงความตายนะทุกคนนะอย่าประมาทในความเป็นอยู่ ระลึกนึกถึงความตายและชีวิตจะสบายนะไม่เร่าร้อนไม่วุ่นวายไม่สับสนกับชีวิตมากเกินไปจะได้สงบสติอารมณ์บ้างจะได้ใจเย็นนะทุกคนนะระลึกนึกถึงความตายชีวิตเบาสบายสุขขังสวัสดี